อ้าวโอเคนะครับวันนี้1ตัวนะครับ เป็นยามาฮ่านะครับประมาณปี 2000 2002 อะไรประมาณนี้นะครับ DW7 นะครับ ทุกอย่างยังเหลืออยู่ครบนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรเลย นะครับแต่รุ่นนี้มันจะผมไปดูมาแล้วมันจะไม่ได้พิมพ์ว่ายามาฮ่านะครับ ลายสวยด้วยครับลายสวยมาก ทั้งด้านข้างด้านหลังนะครับ ใหม่นะครับไม่มีรอย หนักหนาเลยนะครับเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับเป็นหญิงสาวญี่ปุ่นนะ ที่เขาบอกว่าซื้อมาแบบตามกระแสแล้วก็ เอามาไว้เฉยๆไม่ได้ใช้งานอะไรประมาณนี้ หลังจากที่ผมว่าไปได้กีตาร์ตัวที่มันเอามาแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าเราก็อยากรู้ไงเราก็เลยซื้อมาเช็คมาดูอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับ ความรู้สึกก็คือกูไม่น่ารู้เรื่องนี้เลยนะครับ จริงๆอ่ะบางอย่างมันนิดๆหน่อยๆนะแต่การปรับแก้นี่มันยากมากนะครับมันยากแล้วก็มัน ใช้เวลานะครับต้องละเอียดอ่อนใจเย็นอะไรเงี้ยที่สำคัญคือต้องไปเรียนนั่นแหละถูกต้องที่สุดละนะจะได้หลักการได้ อะไรหลายอย่างนะไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้แบบเป๊ะมาก 100% ไอตัวที่มันดีอย่างเงี้ยมันไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนะครับมันทำแบบตามเบสิกได้เลยนะครับ แต่ไอตัวที่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะเบสิกไม่ได้ดิมันต้องใช้อะไรเยอะเอาโอเคเดี๋ยวมาลองเสียงตัวนี้นะ คือที่พูดในเมื่อก่อนนะครับผมต้องขอโทษหลายคนเลยที่เมื่อก่อนผมขายแบบลงไปในขายดีอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนที่เอาไปบางทีบางตัวเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ดี 100% มันไม่ได้อะไรเงี้ยคือด้วยความผมไม่รู้นะครับเมื่อก่อน อะด้วยความไม่รู้เนี่ยแหละ ก็ต้องกราบขออภัยเลยก็ว่าได้นะ มันไม่รู้อะแต่ว่าถ้ารู้แล้วยังขายแต่ว่าไม่ได้บอกไปว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยผมว่าแย่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องชี้แจงกันให้ชัดเจนเพราะว่าบางคนไปแล้วแบบ มันแก้ไม่ได้อะคือมันมือใหม่แล้วแบบว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นปัญหางี้อะไรเงี้ย โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวมาลองฟังเสียงตัวนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเล่นเป็นนะอันนี้อยากเล่น <laughs> ผมมีความรู้สึกว่า คือ balance ของเสียงมันก็ต้องดีด้วยอะไรประมาณเนี้ยเป็นความรู้สึกนะโอเค เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปครับใครก็เดี๋ยวผมจะลงประกาศขายเนี่ยสมมติจะลงใน Facebook ผมนะ เดี๋ยวผมจะ ใครก็สนใจก็ไป ทางโน้นนะครับอันนี้ก็ประมาณว่า คือด้วยความตั้งใจของผมแต่แรกคือว่าอยากจะหากีตาร์มาเล่นเพื่อจะอัดคลิปลงบางครั้งอ่ะเราหาข้อมูลกีตาร์บางตัว ไอ้พวกสเปคพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับแต่ว่าที่เขาจะให้ดูเป็นตัวแบบ ว่ารูปทรงลักษณะท่าทางขนาดที่มันอยู่กับตัวคนแล้วมันจะอยู่ประมาณไหนอะไรเงี้ยมันก็จะหาดูยากนิดนึงก็ถือว่าผมจะมีให้ดูแล้วกันในส่วนพวกนี้นะ ก็จะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ว่ามันก็ยังมีความสุขหรือว่าสนุกกับสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยก็จะหาตัว ที่มันหาดูยากๆหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมถือว่าได้เล่นแล้วก็ได้มีความทรงจำและอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าดีนะตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะเหมือนกันนะครับว่าในประเทศเราแล้วก็มันจะมีเท่าไหร่อะไรเงี้ย หรือว่าบางคนที่เขาเก็บสะสมหรือเขามีเขาจะไม่มีเวลามาทำวิดีโออะไรเงี้ย โอเคถือว่า ถ้าใครอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถามได้นะ ถ้าผมมีอยู่ผมก็จะตอบให้ อย่างนั้นดีกว่า เสียงมันก็ประมาณนี้ผมว่ายามาฮ่ามันเชื่อถือได้ สำหรับผมนะมือสมัครเล่นเนี่ยผมว่าเชื่อถือได้เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เล็กๆน้อยๆอ่ะตัวมีปัญหาก็อาจจะมีแหละแต่ว่ามันเจอน้อยนะครับโอเคเสียงมันก็ประมาณนี้แหละพี่ ดีนะครับเชื่อถือได้ จะผิด คำที่เธอบอก คำที่เธอหลอก ยังไม่ยอมจะเชื่อคำไหน สำหรับเรา มือ ใหม่ๆก็สบายนะครับเอาอยู่แน่นอนครับโอ้โหสวยด้วยสวยกลิ้งนะครับ โอเคประมาณนี้นะสำหรับ DW7 ยุคประมาณ นั่นแหละปี 2000 นะครับอย่างที่บอก เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมลงไว้ให้ดู เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะไปพร้อม hard case ตัวจริงของเขาด้วยนะครับ Yamaha ดูดีอยู่เลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ใครชอบเสียงใสๆจับง่ายๆ คอเล็กๆ สไตล์ Yamaha ก็นี่เลย ข้อมูลผิดถูกยังไง หรือว่ามีคำแนะนำอื่นๆยังไงก็ คอมเมนต์กัน บอกกันได้นะครับ ตามปกตินะครับ ในปกติใน Facebook ก็จะมีคนทักเข้ามาหรือว่ามีคำแนะนำโน่นนี่นั่นอะไรก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือว่าเจอเป็นตัวตัวเป็นๆเนี่ยครับเขาก็ให้ความรู้ให้อะไรก็ แบ่งปันกันไปตามปกติ <laughs> ใสกลิ้งเลย